ละเมอ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อาจจะเป็นเพียงเรื่องบังเอิญก็ได้ เรื่องที่ฉันจะเล่าให้พวกคุณฟังต่อไปนี้ คือการนอนละเมอพวกคุณเคยนอนละเมอไหม รู้ตัวไหม และเคยเห็นคนอื่นนอนละเมอบ้างไหม แต่ละเหตุการณ์หลอนแค่ไหน หรือเป็นเพียงเรื่องราวธรรมดาธรรมดา บอกก่อนว่าเรื่องนี้มีภาษาถิ่นปนมาด้วย ขออภัยที่ทำให้เสียอรรถรสในการอ่าน เรื่องที่ฉันเจอเจอมากับตัวไม่รู้จะเรียกว่าละเมอ หรือมีอะไรลึกลับเหนือธรรมชาติแอบแฝง มันเป็นการละเมอเป็นตุเป็นตะ เป็นการละเมอเป็นเรื่องเป็นราว และเป็นการละเมอที่หลอนพอสมควร ยังไงนะหรือ ช่วงปีใหม่ฉันกลับไปเยี่ยมบ้านเกิด ช่วงนั้นย่าของฉัน อ๋อ อธิบายก่อนว่า ย่าคนนี้ไม่ใช่ย่าแท้ๆของฉันหรอก เป็นพี่สาวของย่าฉันอีกที พวกเราก็เรียกย่าสนิทและคุ้นเคย ครอบครัวของฉัน และญาติคนอื่นๆก็สนิทพอสมควร ที่อธิบายจะได้ไม่งง ฉันจะแถมคำว่าย่าเฉยๆ ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาฉันกลับไปเยี่ยมบ้าน ประจวบกับอาการของย่าทรุดหนักมาก ย่าป่วยมานานแล้วล่ะ ฉันพอรับข่าวจากแม่อยู่ ช่วงนั้นอาการของย่าทรุดหนัก คล้ายจะไม่ไหวแล้ว ลูกๆของย่าต่างอยู่พร้อมหน้ากันที่บ้าน ส่วนหลานแท้ๆของย่าก็ยังมากันไม่ครบ ทยอยกันมาเยี่ยมเรื่อยๆญาติญาติต่างแวะเวียนมาเยี่ยม มาดูใจตามประสาคนบ้านนอกเรา ตอนกลางคืนแม่บอกให้ฉันกับน้องสาวกับแฟนไปนอนเป็นเพื่อนย่า พวกฉันก็ไปกัน ทุกคนต่างทำใจแล้วว่าย่าคงจะไปในอีกไม่กี่วัน ย่านอุ่นหายใจนิ่งๆอยู่บนเตียง ร่างกายสู้ผอมหนังหุ้มกระดูก ย่าอายุเยอะมากแล้วล่ะ เกิดมาชาตินี้คุ้มแล้ว ได้เจอทั้งหลาน และเหลน ฉันแทบจะร้องไห้จริงๆเมื่อเห็นสภาพของย่า เพราะเสียย่าแท้ๆไปแล้ว ก็เหลือเพียงพี่สาวของย่าคนนี้ที่เป็นต้นโพใหญ่ให้ร่มเงา บัดนี้จะไม่เหลือใครอีกแล้ว ตอนกลางวันผ่านไปด้วยดี มีคนแวะเวียนมาดูอาการของย่าเรื่อยๆล้วนแต่เป็นญาติญาติกัน และคนละแวกคุ้มเดียวกัน ทุกอย่างผ่านไปปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนล่วงเลยมาถึงเวลาช่วงตีหนึ่ง บ้านของย่าเป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้ ห้องนอนก็มีเพียงห้องเจ้าของบ้าน ป้าให้ย่านอนตรงห้องโถงของบ้าน เพราะจะได้สะดวกเวลาญาติญาติมาเยี่ยม พวกเราหลานหลานต่างก็นอนเรียงกันที่ข้างเตียงของย่ากันเลย ลูกๆของย่าบางคนก็เข้าไปนอนในห้อง บางคนก็นอนเรียงกันในห้องโถงเหมือนพวกฉัน ฉันเป็นคนนอนดึกอยู่แล้ว เที่ยงคืนก็ยังไม่หลับจนจะตีหนึ่งก็ไม่ง่วง ภายในบ้านป้าเปิดไฟทิ้งเอาไว้เพียงหลอดเดียว บรรยากาศมันก็สลัวสลัวนิดหน่อย ฉันนอนเอาผ้าห่มคลุมศีรษะเพราะแสบตาแสงไฟ ยิ่งสว่างฉันก็ยิ่งหลับยาก ระหว่างที่คลุมโปงเล่นโทรศัพท์อยู่นั้น จู่ๆฉันได้ยินเสียงของย่าคุยกับใครก็ไม่รู้ ฉันไม่รู้ว่าพี่ๆน้องๆของฉันได้ยินกันไหม ลุงป้าที่นอนเรียงกันกับพวกฉันตรงนี้ได้ยินบ้างไหม แต่ฉันได้ยิน และเห็นย่าลุกนั่งอยู่บนเตียงคุยคนเดียว ก่อนหน้านี้ย่านอนติดเตียง ทานข้าวไม่ค่อยได้ พร้อมที่จะไปวันไหนยังไม่รู้เลย แต่คืนนั้นฉันเห็นย่าลุกนั่งพูดคนเดียว ลืมตาด้วย พูดเป็นเรื่องเป็นราว คล้ายคนละเมอ หรือ แต่ฉันว่าไม่ เหมือนย่าไม่ได้ละเมอเลย ที่ฉันรู้ฉันเห็นเพราะฉันแอบเปิดผ้าห่มดู ฉันยังไม่ได้หลับเลยนะสิ ฉันเห็นย่านั่งคุยคนเดียว คนที่ย่าพูดถึงด้วยล้วนแต่เป็นคนที่ตายไปแล้วทั้งนั้น ย่าเอ่ยถึงสามีของย่า เอ่ยถึงลุงที่เป็นลูกชายคนโตของย่า พ่อแม่ของย่า ฉันเกิดไม่ทันพ่อแม่ของย่า และสามีของย่าหรอก แต่ฉันรู้จักชื่อพวกท่าน แถมยังเอ่ยถึงย่าแท้ๆของฉันด้วย และที่สำคัญ ย่าเอ่ยถึงแฟนพี่สาวของฉันที่เสียไปเมื่อปีที่แล้วด้วย พี่สาวลูกพี่ลูกน้อง หลานสาวแท้ๆของย่านั่นแหละ ไม่รู้ว่าย่ารู้ตัวไหมว่าฉันแอบฟังแอบดู ฉันนอนนิ่งมาก ไม่ขยับกระดุกกระดิกตัวเลยเพราะกลัวย่ารู้ตัว แอบเปิดผ้าห่มดูเห็นแต่ย่านั่งพูดคนเดียวอยู่อย่างนั้น โชคดีที่ย่าไม่หันมามองทางฉันที่แอบดูอยู่ แต่ย่าหันหน้าไปทางประตูบ้านที่ปิดอยู่ สู พ่อสูมาหา อ้ายสูมาหาตู้สู ไปเปิดประตูเอิญอ้ายเข้ามาแม่ย่าพูดเบาๆตามประสาคนแก่ที่ไม่มีเรี่ยวแรงแล้ว หอนรมขออภัยเป็นภาษาเรียกลูกชายแบบเอ็นดูของแถวบ้านฉัน สุภาพนะ ไม่น่าเกลียด ย่าหันไปมอง และเรียกลุงที่นอนอยู่ใกล้ย่าที่สุด เรียกลุงนิพนธ์ลูกชายคนรองของย่าพลเอิญเอาพ่อแม่ พ่อมาหาย่าพูด ฉันไม่รู้ว่าทุกคนที่นอนรวมกันตรงนี้รู้สึกตัวไหม แต่ฉันได้ยินทุกคำ และเห็นทุกการกระทำ อีน้อยพุ่นแม่ใหญ่พ่อใหญ่สู ลุกไปเอิญเอาแม่จังหวะนี้ย่าคุยกับพวกฉันชัวร์คุยกับฉันไหมไม่รู้ ฉันกลัวมาก จังหวะนี้ฉันก็หลอนมาก ฉันหลับตาปี ปิดผ้าห่มให้สนิท หรือย่ารู้ว่าฉันเปิดผ้าห่มแอบดู หรือเปล่า ย่าชอบเรียกตัวฉัน หรือหลานคนอื่นๆว่าน้อย สำหรับหลานผู้หญิง ย่าจะเรียกอีน้อยกันหมด พ่อใหญ่ที่ย่าเอ่ยถึงคือปู่แท้ๆของฉันเอง เงียบไปสักพักก็พูดขึ้นอีก เงียบไปก็พูดอีกอยู่อย่างนั้น นอกจากญาติที่เสียไปแล้ว อีกคนที่ย่าเอ่ยถึง คือ แฟนของพี่สาวของฉัน ย่าไม่เคยเจอตัวจริงหลานเขยคนนี้เลย แต่ทราบว่าเป็นแฟนหลาน และทราบว่าเสียแล้ว พี่สาวกับแฟนยังไม่ได้แต่งงานกัน ยังไม่เคยพามาเจอย่า ยังไม่เคยพามาเจอญาติที่นี่เลย แต่ย่าเอ่ยถึงอย่างกับเคยเห็น และเคยรู้จักมาก่อน รู้ชื่อด้วย พี่สาวคนนี้ไม่ค่อยมาเยี่ยมย่า เพราะอยู่ต่างจังหวัด ปีใหม่ประจวบกับย่าอาการทรุด พี่สาวจึงตามลุงกับป้ามาเยี่ยมย่าด้วย พอย่าเอ่ยชื่อแฟนพี่มะนาวฉันได้ยินเสียงพี่มะนาวร้องไห้ เสียงสะอื้นเบาๆเพราะพี่มะนาวก็นอนเรียงกันกับพวกฉัน นอนถัดไปจากน้องสาวของฉัน แฟนพี่มะนาวเสียไปเมื่อปีที่แล้ว หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ใจพี่มะนาวยังไม่เข้มแข็งดีเลย จึงน่าจะร้องไห้เพราะคิดถึง เพราะได้ยินย่าเอ่ยถึง ฉันก็ไม่เคยเจอตัวจริงหรอก แต่ทราบข่าวว่าเสียชีวิต ญาติญาติที่บ้านก็ได้ไปร่วมงานศพอยู่ นี่แหละฉันถึงรู้ว่าไม่เพียงฉันที่เจอเหตุการณ์หลอนนี้ มีพี่มะนาวอีกคนแล้วหนึ่ง ยังไม่มีใครแสดงตัวลุกขึ้นมาดูย่า ฉันคิดว่าทุกคนคงนอนฟังย่าพูดคนเดียว ว่าจะอะไรยังไงต่อแน่ๆ และแล้วก็มาถึงจุดที่พีคที่สุดของคืนนั้น คือย่าลุกขึ้นยืน ทั้งที่ย่าไม่มีเรี่ยวแรงที่จะขยับตัวเองด้วยซ้ำ หอนรมไปเปิดประตูเอาอ้ายกับพ่อแน่ อ้ายกับพ่อมาย่าหันมาเรียกลุงนิพนธ์อีกครั้ง แต่ลุงนิพนธ์ก็หลับ และย่าก้าวขาลงจากเตียงนอนยืนที่พื้นพร้อมจะเดินไปยังประตูบ้าน คนที่กล้าหาญที่สุดของคืนนั้น คือน้องชายลูกพี่ลูกน้องของฉันเอง โชกุนเรียกย่าเสียงดัง โชกุนเป็นหลานยายยาย เจ้าสิย่างไปหยังโชกุนเรียกพร้อมลุกขึ้นไปจับตัวย่าเอาไว้ เชื่อไหม ย่าหลับทั้งยืนเลย หลับคามือโชกุนที่จับย่าเอาไว้ คราวนี้ทุกคนตื่นกันหมด โชกุนนำย่าขึ้นมานอนบนเตียงเหมือนเดิม ทุกคนตกใจว่าย่าเสียแล้ว หรือเปล่า จึงปลุกย่าให้ตื่น แล้วทุกคนก็โล่งใจเมื่อย่าลืมตาตื่นขึ้นมา ฉันเห็นป้าแอบร้องไห้เงียบๆด้วย ลุงนิพนธ์บอกว่ารู้สึกตัวตั้งแต่ย่าเริ่มพูดคนเดียวแล้วล่ะ ย่าปลุกตนเองก็รู้ แต่อยากนอนฟังมากว่าย่าพูดอะไรเท่านั้นเอง ลุงถามย่าว่าใครมาหาคืนนั้น ย่าตอบว่าบ่มีไผมาหาจากคนเด้และไม่รู้เลยว่าย่าพูดจริง หรือแค่โกหกให้ลูกๆสบายใจกัน คืนนั้นย่าไม่รู้ตัวเลยว่าละเมอพูดคนเดียว ไม่รู้เรื่องราวอะไร สิ่งที่พีคสุดพีคมากกว่านั้นคือ หลังจากคืนนั้นเป็นต้นมาจนปัจจุบัน ย่าลุกนั่งได้ เดินได้ ทานข้าวได้ จากที่นอนติดเตียง อาการสุดคิดว่าคงจะจากไปในตอนนั้นแล้ว ทว่าตอนนี้อาการดีขึ้น ทุกคนดีใจมาก รู้ดีว่าย่าคงไม่หาย และสักวันก็คงต้องไป เพราะเป็นไม้ใกล้ฝั่งเต็มที่แล้ว ทว่าก็อยากให้อยู่ด้วยนานๆเท่าที่จะนานได้ คืนนั้นทุกคนพูดตรงกันว่ายังไม่ได้นอน ได้ยิน และฟังย่าพูดคนเดียว ทุกคนแอบกลัวรอว่าใครจะเป็นคนปลุกย่าก่อน แอบบ่นให้ลุงนิพนธ์ว่านอนใกล้ย่าที่สุด ย่าเรียกก็ไม่ยอมลุกไปปลุกเรียกสติกลับมา ดีที่ย่าไม่ไหลไปเลย และทุกคนก็โดนลุงนิพนธ์บ่นกลับเหมือนกัน ถือเป็นเรื่องเรียกเสียงหัวเราะปนหลอนไป ลุงนิพนธ์บอกว่าที่ไม่ยอมลุกเพราะอยากดูเหตุการณ์กูขาอึ้งอยู่เราลุกนั่งได้จังใดวะถาเบิงว่าอีพอกับบักพงเราสิมาจังใดพนะลุงของฉันพูดปนหัวเราะไปอีก ถือเป็นเรื่องตลกไป นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเจอคนละเมอสุดหลอนในชีวิต ถามว่าฉันเคยละเมอไหม เคย เคยเห็นคนละเมอมาก่อนไหม ก็เคย แต่ไม่เคยเจอคนละเมอสุดหลอนขนาดนี้ ฉันอาจจะเล่าได้ไม่หลอน ทว่าสถานการณ์ในตอนนั้นมันหลอนสุดหัวใจ เพราะตอนนั้นฉันคิดว่าฉันรับรู้ทุกการกระทำของย่าเพียงคนเดียว ยิ่งตอนที่ย่าพูดถึงย่าแท้ๆของฉัน ยิ่งขนลุกจับจิต จิตใจเตลิด รีบปิดชายผ้าห่มทันทีเลย หลอนสุดๆ หัวใจแทบหยุดเต้น เพราะคิดว่าย่ารู้ว่าฉันแอบดู และแอบฟัง เรื่องนี้คุณคิดว่ามันเป็นเพียงการละเมอธรรมดา หรือเกิดจากสภาวะร่างกายจิตใจที่กำลังอ่อนแอที่สุดของย่า เพราะช่วงนั้นอาการของย่าทรุดหนักจริงๆทุกคนเตรียมใจกันหมดว่าย่าคงไปไม่เกินสัปดาห์นั้น แล้วคุณล่ะ เคยเจอใครละเมอหลอนแบบนี้ หรือมากกว่านี้ไหม จบ